ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันผันเมธีพัชรวัฒน์ ดิฉันรัตดาวันสุขหนุนค่ะ วันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็นวิทยากร ทำแผนผังการถ่ายเททรัพยากร ระหว่างหมู่บ้าน หมู่บ้านของ พวกท่าน คือหมู่บ้านสาลิกานะคะ เราจะมาทำ แผนผังการถ่ายเททรัพยากร ระหว่างหมู่บ้าน ในกลุ่มอาชีพ ให้ทุกท่านเลือกกลุ่มอาชีพของหมู่บ้านท่านสัก ที่ดีๆสักหนึ่งกลุ่ม เพื่อจะมาทำแผนผังการถ่ายเททรัพยากร ระหว่างหมู่บ้าน เชิญทุกท่านเสนอค่ะ
เลี้ยงหมูครับ
ทุกท่านคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่ม ไหนดีคะหนึ่งกลุ่มดีๆ
เอากลุ่มเดียวเหรอ
เอากลุ่มเดียวค่ะ ถ้าใครคิดว่าเป็นกลุ่มเลี้ยงหมู ให้ยกมือค่ะ
ขอบคุณครับอะไรครับก็ใครยกมือ
กลุ่ม
ยังงงอยู่
ทำน้ำพริกค่ะ น่าจะเป็นกลุ่มทำน้ำพริก กลุ่มเดียวค่ะ ขอให้เสนอแค่ เราต้องการหนึ่งกลุ่มที่ดีๆที่สุดในหมู่บ้านของท่านค่ะ
อ๋อโอท็อปไม่ใช่ภูมิปัญญา
ดีๆที่สุดไงคะ ขอกลุ่มที่ดีๆที่สุดในหมู่บ้านของท่าน ที่ท่านคิดว่าดีที่สุดแล้วอะค่ะ ใครคิดว่าเป็นกลุ่มน้ำพริกคะ ตกลงกลุ่มทำน้ำพริกนะคะ
น้ำพริกอะไรครับ มันมีหลายน้ำพริก น้ำพริกตาแดงน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริก นี่คือบ้านเราเราต้องรู้แล้วว่าน้ำพริกอะไรเพราะอยู่ในหมู่บ้านเรา
รวมเลยค่ะ ใช่ค่ะนี่คือหมู่บ้านของท่านนะคะ
ที่กินขนมจีนได้ไหม
นะ น้ำพริกแมงดา
ท่านคิดว่ากลุ่มน้ำพริก ของพวกท่าน ทำแล้วไปส่งที่ไหนได้บ้างคะ
ไกลไปหมด
ไป
เนี่ยขายตามหน้าน้ำตกเนี่ยน้ำตกนางรองน้ำตกอะไรเนี่ย เขื่อนหน้าเขื่อน
น้ำตก
ร้านทั้งหลาย ร้านโจ๊ก
ร้านขายของฝากข้างทาง
ร้าน
ขายตามศูนย์โอท็อป
ตลาด บิ๊กซีค่ะบิ๊กซี
สกตกส
ที่ไหนอีกคะ
สกตทกส
โอท็อป Nakhonnayok
สกตทกสจวนคนย
โอ้
อันหลังอะไรอ่ะ อันหลังอะไรนะ
โอ้ยมีคน
ฟังไม่ทัน
เขาห้ามถามเขาห้ามถาม
ฟังไม่ทันอะไรนะ
เขาห้ามถาม
สกตทกสจวนคนย
อันท้ายสุดท้ายสุด ท้ายสุด
ตลาดในชุมชนก่อนนะคะ เอาน้ำพริกของท่านไปขายในตลาด ในชุมชน แล้วพวกท่าน จะซื้ออะไรใน ตลาดในชุมชนกลับมาทำน้ำพริก มีอะไรบ้างคะ
พริกแห้ง พริกแห้ง กระเทียม
โคกกระสาก
หอมจังเลย
ตอนนี้ หมู่บ้านของท่านมีกลุ่มทำน้ำพริกแล้วขายครกกระสากเลยคะ มันล้าสมัยไปหรือเปล่าคะ
จะไม่ขายยังจะขายโคกอีก เราซื้อมาเป็นอะไรสำหรับกระจายลงตามบ้าน งาน
ครบเนี่ย
การทำลูกชิ้น
ขายตอนนั้น
ซื้อไว้เป็นอะไร
พริกซื้อหอม ซื้อขวด
เค ข่าขิงข่าตะไคร้
ของเรานี่มันต้องแบบ handmade ทำมือ
พริก หอม
ใช้เครื่องมือไม่ได้
เกลือ
ไม่ได้ใช้ handmade ต้องทำเอง
กระเทียม อะไรอีกคะ
กล่องใส่น้ำพริก
ไม่กล่องต้องซื้อจากบิ๊กซีนู่น
กล่องซื้อจากบิ๊กซีนะคะ
กระปุกกระปุกกระปุก
สติ๊กเกอร์ที่ต้องมาจากโรงยิมเลย
สติกเกอร์จากไหนดีคะจากโอท็อป
โอท็อปจะมีเหรอ
จาก ก็ต้องสั่งร้าน
ครับจากบิ๊กซีแหละสติกเกอร์ราคาสติกเกอร์ราคา
จากบิ๊กซีจากบิ๊กซี
มีไงที่ สติ๊กเกอร์ของบิ๊กซีเลย แต่ว่ามันต้องมีนะที่เขาวัตถุดิบมาไว้แล้วก็ที่แพ็กเกจ ติดโลโก้ของตัวเอง
ค่ะ ข่าตะไคร้ นะคะ หมดหรือยังคะ ที่จะต้องซื้อจากข้างนอกเข้ามาสู่หมู่บ้านของท่าน หมดแล้วใช่ไหมคะ น้ำพริกของท่าน ส่งไป ในตลาด โอท็อปบิ๊กซี แต่หมู่บ้านของท่านต้องซื้อ ตะไคร้กระเทียมหอมพริก สี่อย่างนี้หมู่บ้านของท่านปลูกเองได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้
ได้
แต่น้ำพริกมันขายดีมากไม่มีเวลาปลูกผักเลย
เพื่
แค่ทำน้ำพริกก็ไม่มีเวลาแล้ว
อลดต้นทุนไงคะ นะคะตะไคร้ปลูกได้เอง ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องซื้อ นะคะ กระเทียม ปลูกได้เองไหมคะ
ปลูกแต่ไม่พอซื้อบ้างปลูกบ้าง
หัวหอมนะคะ
ได้ได้ได้
กระเทียมหอมกระเทียมปลูกได้แล้วพริกนะคะ พริกก็ปลูกได้
ปลูกไม่ได้แต่เกลือกับผงชูรส ไปจะทำปลูกเองละ
กระเทียมก็ปลูกได้
เกลือมันก็ทำได้เฉพาะบางหมู่บ้าน
นะคะ คราวนี้เราก็มาดูว่า หมู่บ้านของท่าน ต้องซื้อ วัตถุดิบจากข้างนอก เหลืออะไรบ้าง เหลือกระปุกใส่น้ำพริก เหลือสติกเกอร์ ตอนแรก หมู่บ้านของท่านบอกว่าต้องซื้อพริกซื้อหอมซื้อกระเทียมตะไคร้ ตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้ว ทำให้หมู่บ้านของท่าน ได้เปรียบ คือ กำไรมากขึ้นใช่ไหมคะลดต้นทุน มีกำไรมากขึ้น ใช่ค่ะ เป็นแผนผังการถ่ายเททรัพยากรระหว่างหมู่บ้าน คือให้ทราบว่า แผนผังเนี้ย กลุ่มอาชีพนี้ ตอนที่ท่านทำกันอยู่คือต้องซื้อทุกอย่างเข้ามาใช่ไหมคะแต่พอมาทำแผนผังนี้แล้วทำให้ลดต้นทุนของกลุ่มน้ำพริกของ หมู่บ้านท่าน ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็สรุป แผนผังการถ่ายเททรัพยากรระหว่างหมู่บ้าน ของหมู่บ้านของท่าน เพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะพอเข้าใจไหมคะ พอเข้าใจเนาะจริงๆเนี่ยแผนผังการถ่ายเททรัพยากรระหว่างหมู่บ้านมันคล้ายๆกับกลุ่มของ ที่อุบลใช่ไหมคะตอนเช้าเนี่ยมันจะคล้ายกันแต่ว่าของเขาทำเป็นหลังคาครัวเรือนแต่ของเราถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยบางทีเราจะต้องรู้ว่าเหมือนกับว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยมีอะไรอยู่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมันมีอะไรแต่นี่ในนี้เราใช้เวทีจำลองก็คือว่าสมมุติว่าหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านสาริกาแล้วก็ในนี้พวกเราเป็นลูกบ้านด้วยกันเนี่ยเราก็จะรู้ข้อมูลของเราอยู่แล้วตอนนี้นะคะวิทยากร ก็มีการแบ่งหน้าที่กันนะคะมีวิทยากรหลักคนหนึ่งวิทยากรผู้ช่วยคนหนึ่งตอนนี้พอเหมือนกับว่าเขาเสนอความคิดมาว่าหมู่บ้านเรามีอะไรที่เป็นสินค้าเด่นใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีหมูอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ใส่เข้าไปได้นะคะว่ามีหมูมีหมูมีอะไรอีกนะคะน้ำพริกหมู่บ้านเรามีหลายอย่างก็ได้ใช่ไหมคะมีหมูมีน้ำพริกมีอะไรอีกนะคะที่บอกมา สมมติว่ามีไก่ยกตัวอย่างนะพอหมูเสร็จ เราก็ถามบอกว่าเราทำอะไรก็คือมีทำน้ำพริกเลี้ยงหมูแล้วก็สมมติเลี้ยงไก่นะแต่เราส่งไปขายที่ไหนบ้าง อย่างเงี้ยพอส่งไปขายที่ไหนเขาก็บอกส่งไปบิ๊กซีตลาดในชุมชนโอท็อปส่งไปขายหมูนู้นก็ได้หมูนี้ก็ได้นะคะส่งไปพอเราส่งไปขายอย่างเงี้ยเราส่งน้ำพริกไปขายที่บิ๊กซีเนี่ย เราซื้ออะไรกลับมาจากบิ๊กซีบ้าง เราส่งไปขายที่ตลาดเราซื้ออะไรกลับมาจากตลาดบ้างเราส่งหมูไปขายอย่างเงี้ย เราส่งหมูไปขายหมูนี้เราซื้ออะไรกลับมาบ้างเหมือนกับว่า เราทำอะไรเราพอเราส่งไปขายเขาแล้วเราซื้ออะไรกลับมาพอซื้อกลับมาแล้วเนี่ยเราซื้อเยอะกว่าหรือว่าเราไปขายเยอะกว่า ถ้าเราซื้อกลับมาเยอะกว่าเป็นไงคะ เราก็ขาดทุนละ ตอนนี้เราก็ลองมาดูอีกสมมติว่าเรา ผลผลิตของเราแบบหมูเนี่ยปกติเราขายหมูเนื้อสดไปที่หมูอีกหมูหนึ่งนะคะ ไอสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยหมูเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไหมเราอาจจะทำเป็นหมูแดดเดียวไปส่งอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ชวนให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะกระตุ้นให้เขามาคิดกันว่าเนี่ยเรามีอะไรอยู่นะคะเราทำอะไร เราขายอะไรเราซื้ออะไรขึ้นมาอันไหนที่เราทำได้ เราสามารถลดต้นทุนได้ไหมเหมือนยกตัวอย่างเนี้ยบอกว่าซื้อน้ำพริกซื้อกระปุกกลับมาที่บิ๊กซีซื้ออะไรกลับมาซื้อสติ๊กเกอร์กลับมาเราลองดูนะคะสมมติว่าเราเป็นเราหมู่บ้านเราตรงนี้เราลองดูหมู่บ้านรอบๆเราเนี่ย หมู่อีกหมู่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะ ปลูกพริกปลูกเครื่องเทศปลูกอะไรเนี่ยเราก็ซื้ออยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อไกลหนึ่งลดต้นทุนสองทรัพยากรก็หมุนเวียนอยู่ในตำบลนะคะก็ช่วยเขาไปด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้นะคะจริงๆแล้วก็ วัตถุประสงค์ที่ทำออกมาก็ ทุกคนเข้าใจนะคะว่าต้องลดต้นทุนเพื่อที่จะแบบว่า ให้ใช้ทรัพยากรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะว่าวิธีการอาจจะแบบเหมือนกับว่ามันเร่งรัดไปมันเป็นเขาเรียกคล้ายๆกับเป็นสถานการณ์จำลองนะคะอันนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะคะไปประยุกต์ใช้ได้พอปุ๊บมันก็จะเกิดกระบวนการคิดเหมือนกับว่าพอเขาจะเห็นภาพไงเขาก็จะเห็นภาพจริงด้วยทำไมเราไม่ไปซื้อพริกที่หมู่บ้านนี้หรือทำไมเราไม่ปลูกเองทำไมเราไม่ลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราไปขายเขาอะเราไปขายเขาน้อยทำไมเราไม่ไปขายเขาเยอะอีกละอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จริงๆมันเป็นเครื่องมืออย่างนึงแต่เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะถ้าเราประยุกต์เป็นนะคะ ตอนนี้จะจบแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนเชิญอาจารย์บอยจะถามคำถามผู้นำหน่อยในฐานะที่ผู้นำน่ะ เป็นผู้นำนวัตกรรมเนี่ยนะมันจะมีปัญหาตอนนี้ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชาวนาใช่ไหมคะ ตอนนี้ช่วยกันคิดนะคะมันมีชาวนาอยู่คนหนึ่งนะคะครอบครัวหนึ่งทำนามีชาวนาอยู่คนหนึ่งทำนามาแล้ว20 ปี พอตอนนี้นะคะ ทำนาไม่ได้ผล แล้วก็เกิดความแห้งแล้งช่วงนี้แล้งใช่ไหมคะ ต่อมาคิดว่าชาวนาคนนี้จะทำอย่างไร ทำยังไงคะ
เปลี่ยนไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยครับ
เปลี่ยนไปปลูกที่ใช้น้ำน้อย คนอื่นล่ะคะ
20 ปีไม่ได้ผลเลยใช่ไหม
ทำมา 20 ปีเนี่ยทำนามา 20 ปี แล้วก็เกิดความแล้งแล้วก็เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จต่อมาเขาจะทำอย่างไร ขายนา อีกคำตอบหนึ่งยังไม่ถูกค่ะ
ปลูกพืชชนิดอื่น
เจาะบ่อบาดาลนะคะ ฟังคำถามไม่ดีเขาบอกว่าต่อมาชาวนาจะทำอย่างไรพอต่อมาชาวนาก็ต้องวิ่งหนีใช่ไหมคะต่อมาชาวนาต้องวิ่งหนี ยังไม่จบพอชาวนาวิ่งหนีเสร็จพอต่อไปชาวนาจะทำอย่างไร ต่อไปชาวนาต้องกินน้ำเพราะวิ่งจนเหนื่อยค่ะขอบคุณค่ะเชิญอาจารย์บอยค่ะ
โอ้ แหมยิงมุกเวลา6 โมงเย็นนี่นะ ครับ โอเค ต่อไปแล้วจะทำยังไงอาจารย์บอยก็เข้ามานี่แหละ นะก็ เรื่องเครื่องมือเราก็คงจะแจ่มขึ้นนะครับว่ามันใกล้เคียงกับไอ้ Bio Resource Flow คือไอ้ Bio Resource Flow เนี่ยมันเป็นวิเคราะห์ ที่บ้านแต่ละครัวเรือนใช่ไหมจำได้ป่ะไอ้บ้านหลังนี้ทำอะไร ปลูกผักเลี้ยงปลาข้าวโพดแล้วมันมีการถ่ายเททรัพยากรในครัวเรือนตัวเองมากน้อยแค่ไหน แต่อันนี้มันระหว่างหมู่บ้าน ใช่ไหมระหว่างหมู่บ้านระหว่างชุมชนก็คือทั้งหมู่บ้าน ใช่ไหมมันไปติดต่อสัมพันธ์กับบ้านไหนบิ๊กซีโรงสี หมู่บ้านโน้นนี้ ก็ทำให้ระดับของการวิเคราะห์เนี่ยมันใหญ่ขึ้น นะครับมันใหญ่ขึ้นมันก็ได้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยเอาของไปขายซื้อของกลับเข้ามามันได้เปรียบหรือเสียเปรียบ เข้าใจป่ะแล้วมันทำให้เรารู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรหรือไม่ถ้าไม่มีเราก็จะได้มีโอกาส บ้านเรามีน้ำพริกอร่อยเอาไปขายที่บ้านนี้แล้วทำไมบ้านอื่นมันไม่กินน้ำพริกเหรอ ใช่ป่ะทำไมแสดงว่าตลาดเรา ยังไปอีกตั้ง5หมู่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เกิดการเรียนรู้ว่าเนี่ยเราขายน้ำพริกแค่นี้ทั้งที่บ้านเราเนี่ยพริกเยอะ ขายได้อีกตั้ง5หมู่บ้านทำไมเราไม่ขาย แล้วเขากินน้ำพริกอยู่แล้วแล้วเขาไปซื้อน้ำพริกบ้านไหนอ๋อมันไปซื้ออีกตำบลหนึ่งเราก็จะได้วิ่งไปอีกตำบลหนึ่งว่าน้ำพริกบ้านตำบลนั้นน่ะกับตำบลเราเนี่ยกับของเราใครมันอร่อยกว่ากัน เห็นไหมเราก็เกิดการเปรียบเทียบ มาดูอันไหนได้เปรียบเสียเปรียบก็เกิดการเรียนรู้นะครับทีนี้วิทยากรทั้งสองท่านก็แบ่งหน้าที่นะครับเพียงแต่ว่าจุดอ่อนเมื่อกี้คือบางทีเราตีโจทย์ตีเครื่องมือนะไม่แตกเท่าที่ควรก็เลยทำให้ติดติดขัดขัดแต่ก็ไปได้นะปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วย ขอทั้ง3ท่าน AR ขึ้นเข้ามาในกลุ่มของเราหน่อยฮะทั้ง3ท่าน AR เข้ามาในกลุ่มยืนเป็นวงกลมเลยครับเป็นวงกลมใกล้ชิดกันเลยครับเป็นวงกลมเลยฮะ AR เข้ามาสลับด้วยครับมาใกล้ชิดกันเลยเป็นวงกลมฮะชิดเลยยืนชิดติดกันเลย อย่าเข้ามามากเดี๋ยวซ้อนกันอีกเอาวงเดียววงเดียว AR เชิญให้เข้ามาเลยครับพี่ครับเข้ามาเลย วงเดียวจ้ะวงกลมวงเดียวจ้ะวงกลมวงเดียวจ้ะชิดกันเลยครับชิดกันชิดกัน ชิดกันเลยครับให้ไหลชิดกันได้ยิ่งดีให้ไหลชิดกันได้เลยยิ่งดีครับ ให้ไหลชิดกันได้ยิ่งดีเลย ขยับครับขยับให้วงเดียวแล้วไหลชิดกันเลย เร็ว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  โอเค ขวาหัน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 จ้ะ เอามือแตะบ่าเพื่อนหน่อยนะนวดให้เพื่อนโอ้โหนี่เรียนทั้งวันเลย นวดให้เพื่อนหน่อย ไปเอาไปนวดต้นคอ นวดไหล่ นวดแขน ต้นแขนต้นแขน ไปลงไปข้างหลังลงไปข้างหลัง ไปถึงบั้นเอวเลยได้ไหม ไล่จากบั้นเอวขึ้นไป เอากำหมัดกำหมัดกำหมัด ทุบทุบหน่อยทุบทุบ ทุบต้นคอทุบหัวไหล่ทุบต้นแขนแล้วก็ไล่จากหลังไปเอวจากเอวขึ้นมา ทีนี้ทำเหมือนเป็นสับสับสับ สับจากต้นคอหัวไหล่ต้นแขนไล่จากหลังลงไป ไปถึงเอว ไล่ขึ้นมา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  อ้าว ทีนี้กลับหลังหัน กลับหลังหันกลับหลังอ้าวนะนวดคืนให้เพื่อนนวดคืนให้เพื่อนหน่อย นวดคืนให้เพื่อนหน่อย ต้นคอหัวไหล่จากหลังลงไป เอวไปเอวจากเอวก็ขึ้นมาหลังหลังก็ขึ้นมาไหล่เที่ยวนึงแล้วไปต้นคอเนี่ยแบบพี่อุบลทำให้นายกเนี่ย กำปั้นหลวงๆกำปั้นหลวงๆทุบนะจากหัวไหล่ต้นแขนต้นคอ ก็ไล่จากหลังลงไปเอวแล้วก็จากเอวขึ้นมาสองรอบสองรอบสองรอบ สองรอบสองรอบสองรอบ มือประสานสับให้เพื่อนหน่อยสับให้เพื่อนหน่อย สับให้ทั่วทั่วสับให้ทั่วทั่ว สองเที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยว ใส่ใหญ่
เฮ้ยเขาให้สับไม่ได้ให้ลูก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณกันนะขอบคุณกันด้วยขอบคุณกันด้วย ครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
ว่าเขาให้สับลูก
คืนนี้กลับไปนอนหลับสบาย
อันนี้ต้องบอกว่ารุ่น5เนี่ยอึดเกินพิกัดนะอึดเกินพิกัดเพราะว่ารุ่นที่4เนี่ย6 โมงเย็นเนี่ยก็สรุปจบแล้วก็ไปกินข้าวนะครับแต่ว่าตอนนี้6 โมงเย็นเนี่ย สรุปจบไม่ได้ก็ต้องไปไหนๆเมื่อกี้ผมทราบว่าวิทยากรก็นัดท่านทุ่มอยู่แล้ว นะครับยังไงก็ต้องเจอกันตอนทุ่มเพื่อที่จะ ปรึกษาหารือในเรื่องเตรียมการเดินไปเดินทางทีนี้ผมจะหักเอาอีกกลุ่มนึงแล้วผมสรุปอีกผมว่าตายสมองบวมแล้วนะไปกินข้าวกินปลาแล้วทุ่มเข้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวทีม AR เขาก็จะมาสรุปว่าได้อะไรผมว่าเรารับได้มากกว่าเนาะขืนเอามาแล้วมันเหมือนแบบให้เสร็จๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไร นะครับสู้ว่ายังไงมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วทุ่มนึงไหวอยู่เนาะสู้ได้นะ ต้องขออภัยจริงๆ โอ้โห งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่ง AAR ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเขานั่งดูเราเนี่ยเขาน้ำลายบูดแล้วนะใช่ไหมเขาท่านกำนันเนี่ยพยายามจะพูดก็มีเพื่อนอย่าพูดไม่เกี่ยวนะไปเขาอยากพูดมากเลยเดี๋ยวต้องให้เวลาเขาตอน1 ทุ่มตรงแล้วหลังจากนั้นผมจะสรุปไม่เกิน15 นาทีก็ถือว่าเรียบร้อยในวิชานี้นะเพราะนั้นก็คอมเมนต์ไปหน่อยเดี๋ยวโอ้โหวิชานี้เดี๋ยวรุ่น6ก็จะเจอแบบเราอีกถ้าเป็นแบบนี้นะเห็นเขาบอกเขาจะเพิ่มเป็น50 คนไม่รู้2 วันมันจะทำไหวหรือเปล่านะอ้าวทั้งหมดยืดนะครับเดี๋ยวไปเติมพลังอาหารเย็นให้อร่อยปรบมือผู้นำ ครับขอบคุณครับ
อ้าวจัดใหม่จัดใหม่ หน้าพลเลยมาคุยข้างนอกนะหน้าพล เคลียร์ข้างนอกเลยเคลียร์ข้างนอกเลย
พลาดท่าซะแล้วคุณสารขา
ใจอยากไปนวดต่อ ก็โอเค
Audio Jungle.